ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับ โดยภาพรวมของประเทศไทยวันนี้ที่ดูในโมเดลฝนก็ตกอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบเก้านาฬิกานะครับ สำหรับกลุ่มเมฆฝนที่คาดการณ์ว่าจะตก เรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก จำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ วันนี้พื้นที่เสี่ยงภัยก็เป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกหนักนะครับ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ตาก กำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี และกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกได้แก่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด เลื่อนขึ้นมาดูทางภาคอีสานที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ ส่วนทางภาคใต้นั้น พื้นที่จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาสนะครับผม เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ โดยพบว่ามีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลาง ภาคตะวันออกและอ่าวไทยนะครับผม ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตราย จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อน ทำให้ทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยตอนบน จะมีลักษณะอากาศแปรปรวน โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลง กับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคเหนือ ด้านทิศตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้นะครับผม อากาศจะเริ่มหนาวแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคกลาง และก็ภาคตะวันออก ตลอดทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับผม และก็ภาคใต้ครับ ส่วนใหญ่ภาคใต้จะมีฝนเริ่มจะชุกขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม พยากรณ์เรามาดูพยากรณ์อากาศประจำวันสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลม มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราลงมาดูการพยากเลื่อนเราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคกลางกันครับผมประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เคลื่อนมาทางภาคตะวันออกกันครับ ภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออก มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy dot com ครับผม ได้คาดการณ์โมเดลฝนไว้ ได้มีการในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ประเทศไทยและสปป.ลาว นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับผม มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย เป็นหย่อมๆไปครับ คาดการณ์ว่าจะอาจจะตกโปรยปลายลงมาครับผม ในช่วงเวลา สิบแปดถึงยี่สิบสี่นาฬิกาของวันนี้ ส่วนเรามาดูในช่วงเวลาประมาณ เรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด จนถึง หกโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ก็ยังพบว่าประเทศไทยและสปป.ลาวก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม อยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างจะมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับผม ในช่วงเวลา หกนาฬิกาจน หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด และต่อเนื่องไปจนถึง สิบสอง สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด ด้วยนะครับผม มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับ สำหรับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด โดยกลุ่มเมฆฝนจะเริ่มก่อตัว และก็สะสมอยู่ในช่วงเวลา สิบสองถึงสิบสี่ นาฬิกานะครับ ของวันที่ ยี่สิบแปด วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด โดยเพราะว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยครับผม โดยไล่มาตั้งแต่ทางภาคใต้อาจจะมีฝนตกทั่วทั้งทั่วทั้งภาคนะครับ สำหรับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ในช่วงเวลา สิบสอง นาฬิกาจนถึง สิบสี่ นาฬิกาในลักษณะเล็กน้อยครับผม แต่จะมีเป็นหย่อมที่ค่อนข้างปานกลางอยู่แถวจังหวัดระนอง จังหวัดพังงานะครับ สำหรับภาคใต้ ส่วนทางภาค ตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยเหมือนกันครับผม รวมทั้งกรุงเทพมหานครในเวลาเที่ยงวันของวันที่ ยี่สิบแปด ก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อย และมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางอยู่แถวจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดราชบุรีนะครับ สำหรับทางภาคกลาง ส่วนทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งสปป.ลาวนั้น ในเวลา สิบสองนาฬิกาเที่ยงวันของวันที่ ยี่สิบแปด มีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับ อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเท่านั้นนะครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาหรือ สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกา คือ สาม ชั่วโมงนี้ประเทศไทย โดยเฉพาะทางภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะปานกลางจนถึงหนักนะครับผม เกือบทุกจังหวัดครับ สำหรับทางภาคใต้ ตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับ โดยไล่มาตั้งแต่จังหวัดนราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลา สตูล พัทลุง ตรัง กระบี่ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ตอาจจะน้อยครับผม ในช่วง ในช่วงเวลาดังกล่าวคือ สิบสี่ถึงสิบห้านาฬิกา ภูเก็ตอาจจะมีฝนน้อยนะครับ ส่วนจังหวัดพังงา ระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี ประจวบคีรีขันธ์ และเพชรบุรีนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับผม ในช่วงเวลาดังกล่าว ส่วนทางภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนลักษณะเล็กน้อยเหมือนกันครับผม รวมทั้งกรุงเทพมหานคร แต่กรุงเทพมหานครจะมีและปริมณฑลนะครับ อาจจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาเสริมครับผม ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา โดยเฉพาะแถวจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม จังหวัดนครปฐม คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักเหมือนกันครับผมในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของทาง กรุงเทพและปริมณฑลส่วนทางภาคกลางนั้นจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีคาดการณ์ว่าจะมีฝนในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางแต่อาจจะหนักอยู่แถวจังหวัดราชบุรีนะครับผมในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบหกนาฬิกาครับส่วนทางภาคเหนือนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยครับอาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือฝนตกกระจายครับผม แต่จะมีเป็นหย่อมหนักอยู่แถวทางจังหวัดตากนะครับแถวอุ้มผางครับผมอำเภอท้ายสุดของจังหวัดตากอาจจะมีลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผมสำหรับฝนนะครับส่วนทางภาคอีสาน นั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยอยู่แถวปกคลุมอยู่แถวจังหวัดขอนแก่นจังหวัดชัยภูมิหนองบัวลำพูจังหวัดเลยรวมไปถึงจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรและก็จังหวัดพิษณุโลกครับคาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยเช่นกันครับผมส่วนทางภาคอีสานอื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากครับผมในเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหกนาฬิกานะครับส่วนสปป.ลาวนั้นก็เช่นกันมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะ ค่อนข้างน้อยครับผมอาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหกนาฬิกา แต่จะมีเป็นหย่อมที่ค่อนข้างจะปานกลางอยู่แถวอัตตปือ เซกอง จำปาสักและสารวันครับอยู่กลุ่มหนึ่งครับผมพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด ก็พบว่าภาคใต้ก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนอยู่เหมือนเดิมนะครับหนาแน่นเหมือนเดิมครับสำหรับทางภาคใต้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาส่วนทางภาคตะวันออกนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นจากช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผม คาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับแต่อาจจะหนักอยู่แถวจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรีครับผมส่วนภาคกลางก็ยังอยู่ในกลุ่มเดิมครับผมอยู่แถวจังหวัดราชบุรีสมุทรสนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร อาจจะรวมไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีครับในช่วงนี้ส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั่วทั้งภาคก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับผมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด ต่อเนื่องไปถึงสปป.ลาวก็เช่นกันนะครับมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยตั้งแต่ลาวตอนเหนือตอนกลางแต่จะมีตอนใต้ที่อยู่ในที่เดิมก็คืออยู่แถว อัตตปือเซกองสารวันและจำปาสักคาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผมอาจจะต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับพอเรามาดูกลุ่มโมเดลฝนในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ สิบแปดนาฬิกา ตั้งแต่ สิบแปดถึง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ก็พบว่าประเทศไทยสปป.ลาวส่วนใหญ่จะไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผมไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคตะวันออกภาคกลางตลอดทั้งกรุงเทพมหานครสปป.ลาวนั้น ทั่วประเทศครับไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาส่วนทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมปานกลางอาจจะเป็นหย่อมอยู่ครับเกือบทุกจังหวัดนะครับเล็กน้อยเกือบทุกจังหวัดที่ปกคลุมอยู่นะครับผมปานกลางอาจจะอยู่แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดยะลานะครับผมสำหรับทางภาคใต้ ในช่วงเวลาดังกล่าว พอมาถึงโมเดลฝนอยู่ในช่วงเวลา เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด ก็พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝน แทบจะไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับผม จะมีอยู่หย่อมหนึ่งอยู่แถวทางภาคใต้สุด คือแถวจังหวัดนราธิวาส ยะลา และปัตตานี ในลักษณะเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีปานกลางบางจุด บางจุดบางอำเภอครับผม ในเวลาดังกล่าว เที่ยงคืนครับ ส่วนที่อื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับผม ตลอดทั้งสปป.ลาว ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด พอมาตั้งแต่ เริ่มวันใหม่คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตั้งแต่ หนึ่งนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า ก็พบว่าประเทศไทยไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับ ในช่วง เช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า แต่ทางสปป.ลาวนั้นจะมี มีลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากกว่าของทางประเทศไทยนะครับ สำหรับช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า โดยโดยประเทศไทยและสปป.ลาวจะเริ่มมีกลุ่มเมฆฝน ในวันที่ ยี่สิบเก้า ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ เริ่มจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามา ปกคลุมเล็กน้อยครับผม แต่ส่วนใหญ่ ก็จะอยู่ในลักษณะคาดการณ์ว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับสำหรับประเทศไทย แต่ทางภาคใต้อาจจะมีตกโปรยปลายลงมาครับผม โดยเฉพาะแถวจังหวัดประจวบ โดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ อาจจะมีฝนโปรยปลายลงมาครับผม ในเวลาดังกล่าวคือ สิบสองนาฬิกา ส่วนทางภาคอื่นนั้นอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ตลอดทั้งสปป.ลาวก็อยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต่อาจจะมีเป็นหย่อม อยู่ทางภาคเหนือนะครับ ลาวตอนเหนือเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้าสะสมแล้วนะครับ พอมาดูในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า ก็พบว่า ช่วง สิบสี่ สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า พบว่าประเทศไทย และสปป.ลาวเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางนะครับ เข้าปกคลุมแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ปกคลุมทั้งภูมิภาคอยู่แถวทางภาคใต้ครับ ทุกจังหวัดครับผม ลักษณะปานกลางในช่วง สิบสี่ถึงสิบห้านาฬิกา ส่วนทางภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับ ในเวลาดังกล่าว ส่วนทางภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางอยู่แถวภาคเหนือตอนบนนะครับ แถวจังหวัดน่าน พะเยา เชียงราย ลำพูน ลำปาง จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตลอดทั้งจังหวัดตาก ทางอำเภอตอนเหนือของจังหวัดตากนะครับ ส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางอยู่แถวทางภาคอีสานตอนล่างครับผม อยู่แถวจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ มุกดาหารนะครับ แถวจังหวัดนี้อาจจะรวมไปทางจังหวัด มหาสารคามนิดหน่อยครับผม ในเวลา สิบสี่ถึงสิบห้า นาฬิกา นะครับส่วนสปป.ลาวนั้นในเวลา สิบห้า สิบสี่ สิบห้า นาฬิกาพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนเบาปานกลางอยู่แถวทาง นครหลวงเวียงจันทร์แขวงเวียงจันทร์แขวง ชัยบุรีแขวงหลวงพระบางบริคำไซ แขวงเสียงขวางแขวงหัวพันครับกลุ่มนี้ยังมีลักษณะปานกลางครับ ถ้าจะตกก็ตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผมเป็นกลุ่มหนึ่งและอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางภาคใต้ ของสปป.ลาวโดยไล่มาตั้งแต่จังหวัดไล่มาตั้งแต่แขวง ท้ายสุดของแขวงคำม่วน แขวงสวนเขต แขวงสารวันจำปาสัก เซกอง อัตตปือนะครับ แถวโดยเฉพาะทาง อัตตปืออาจจะมีลักษณะปานกลางครับผมถ้าตกก็ตกในลักษณะปานกลางครับสำหรับอัตตปือส่วนแขวงอื่นนั้นลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ เรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาฬิกานั้น พบว่ากลุ่มโมเดลฝนก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมนะครับผมเหมือนเดิมเลยครับ อาจจะหนักอยู่แถวทางภาคใต้แถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช จังหวัด กระบี่และจังหวัดตรังนะครับสำหรับประเทศไทยส่วนส่วนจังหวัดอื่นนั้นก็ค่อนข้างลักษณะเล็กน้อยอยู่ถึงปานกลางเช่นเดิมนะครับผมเหมือนกับเวลา สิบห้า นาฬิกาตลอดทั้งสปป.ลาวก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมปกคลุมอยู่ในพื้นที่เดิมครับผม รวมทั้งภาคเหนือของไทยและภาคอีสานของไทยก็อยู่ในลักษณะเดิมส่วนกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกภาคกลางส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ในเวลา สิบ สิบหก นาฬิกา พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา เป็นต้นไปจนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืน ก็พบว่าประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผม จะมีก็เล็กน้อย อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับและภาคใต้ตอนล่างครับผมมีลักษณะ ค่อนข้าง กลุ่มเมฆเบาบางครับสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม เรามาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปด นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยแบบสั้นๆและย่อโดยพบคาดการณ์ว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากและกำแพงเพชรส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งแถวจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับส่วนทางภาคกลาง นั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรี สุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่า จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับผมมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่า จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้น ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนัก บางแห่งแถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับ โดยภาพรวม สำหรับภาพรวม ของโมเดลฝน และคาดการณ์ว่าฝนของประเทศไทยจะเริ่มมีการก่อตัวและก็อาจจะตกอยู่ในช่วงเวลา ประมาณ สิบสองนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับผม สำหรับวันเสาร์นะครับ โดยทั่วไปแล้วกลุ่มฝน ก็จะเริ่ม ที่จะตกมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นอยู่แถว ทางภาคใต้นะครับในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหกนาฬิกาครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้ ในช่วงวันเสาร์นะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจตลอดทั้ง ขอให้กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม